สวัสดีครับ วันนี้มาส่ง Honda Civic ตัวใหม่นะครับผม คันนี้เคลือบเซรามิก เก้า H Plus นะครับผม ขัดปรับผิวนะครับ ลบรอยเต็มระบบนะครับ แล้วก็เคลือบเซรามิก นี่สีแดงๆนะครับ สดขึ้นเยอะนะครับ เงามากๆ กระจกเราก็ขัดให้นะครับ นี่เข้าไปใกล้ๆเลยนะครับ ขัดให้อย่างดีเลย อาจจะมีฝุ่นเล็กน้อยนะครับ อ่า สังเกตดูนะครับ สีสดขึ้นมากๆแล้วครับ ตรงไหนก็จะเห็นเอฟเฟกต์ของสีรถเด่นชัดไปหมดนะครับ หลังคาหลังคาเราก็ขัดให้นะครับ อ่า ลองสังเกตดูนะครับ รถสีแดงนี้เวลาขัดลบรอยนะครับ สีจะเรียบเนียนแล้วก็สว่างขึ้นนะครับ สีจะสดขึ้นว่างั้นเถอะนะฮะ มองตรงไหนก็จะสวยไปหมดเลยนะครับ แล้วก็เคลือบเซรามิกให้อีก สวยไปสวยกว่าเดิมอีกครับ เดิมๆมาก็สวยแล้ว แล้วก็คันนี้ติดฟิล์มเบ้ามือได้ครับผม ติดฟิล์มเบ้ามือให้นะครับ แล้วก็มีฟิล์มฝาถังน้ำมันให้นะครับ เคลือบห้องเครื่องล้อแม็กนะครับ เคลือบกระจกไล่น้ำ อบโอโซนแถมไปด้วยนะครับ ภายในเราเคลือบพรีเมียมให้อีกนะครับผม อ่า เจ๋งๆไปเลยนะครับ คันนี้ลูกค้ามาจากอ่างทองนะครับ ขอบคุณมากๆเลย เราจัดการให้อย่างกริบเลยนะครับผม พลาสติกภายนอกเราเคลือบให้นะครับ เป็นน้ำยาเคลือบกัน ยู วี นะครับ อยู่ได้หลายเดือนเลยนะครับ ไม่ซีดไม่จางนะครับ ปกป้องให้สีพลาสติกไม่ซีดนะครับผม ทุกหลืบทุกซอกนะครับ เราใช้เครื่องพ่นเข้าไปเลยนะครับผม น้ำยาเราพ่นเข้าไปเลยนะครับ พวกนี้เข้าทุกหลืบแน่นอนครับ ไม่ต้องห่วงเลย ผงขัดต่างๆนะครับ ไม่มีค้างนะครับ ไม่มีหลงเหลืออยู่เลยนะครับ ตามทรงตามซอกเราเก็บให้หมดขอบประตูขอบยางทุกจุดเราขัด เราถูให้อย่างดีเลย อ่า ลูกค้าไว้ใจมาใช้บริการเราเราก็จัดให้อย่างดีไปเลยครับผม นี่เดี๋ยวเตรียมกลับบ้านแล้วคันนี้นะครับผมสำหรับใครที่สนใจนะครับ ใช้ใช้บริการ Zhane Car Spa นะครับผมติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับผม เดี๋ยวเรามีทีมงานติดต่อให้นะครับ อ่า เดี๋ยววันนี้ก็ขออนุญาตส่ง Honda Civic คันนี้ก่อนนะครับผมสำหรับใครที่ติดตามนะครับ และชอบนะครับ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ